สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน กลับมาพบกับผม TheGhoster อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวเขย่าวขวัญที่เกิดขึ้นในสถานที่ที่เราอาจจะคุ้นเคยกันดี แต่ในอีกมุมหนึ่งก็แฝงไปด้วยความน่ากลัวอย่างไม่น่าเชื่อ นั่นก็คือ โรงพยาบาลจิตเวชครับ โรงพยาบาลจิตเวชเนี่ยนะครับ เป็นสถานที่ที่รวบรวมเรื่องราวของผู้ป่วยที่มีอาการทางจิตเวชหลากหลายรูปแบบ บางครั้งเราก็อาจจะได้ยินเรื่องเล่าแปลกๆจากคนในแวดวงนี้อยู่บ้าง แต่เรื่องราวที่ผมจะเล่าให้ฟังในวันนี้ มันพิเศษกว่านั้นครับ มันเกี่ยวข้องกับห้องพักห้องหนึ่ง ห้องที่ถูกปิดตายมานานหลายสิบปี และมีข่าวลือหนาหูว่ามันเฮี้ยนสุดๆ ห้องนั้นก็คือ ห้องพักผู้ป่วยหมายเลข 13 ครับ เรื่องราวเริ่มต้นที่หมอกวินครับ หมอกวินเป็นจิตแพทย์หนุ่มรุ่นใหม่ ไฟแรงมีความมุ่งมั่นในการรักษาผู้ป่วยทางจิตเวชอย่างเต็มที่ หลังจากเรียนจบมาใหม่ๆ แกก็ตัดสินใจย้ายมาทำงานที่โรงพยาบาลจิตเวชเก่าแก่แห่งหนึ่งในจังหวัด เอาเป็นว่าขอสงวนชื่อจังหวัดไว้ก่อนแล้วกันนะครับ โรงพยาบาลนี้มีประวัติยาวนานมากครับ สร้างมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองเลยทีเดียว ตัวอาคารก็ดูเก่าคร่ำครึ มีกลิ่นอับชื้น และบรรยากาศที่ชวนให้ขนลุกอยู่ตลอดเวลา ในโรงพยาบาลแห่งนี้นะครับ ก็มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับความเฮี้ยนอยู่มากมายครับ ทั้งเสียงคนเดินในตอนกลางคืน ทั้งเห็นเงาแปลกๆในห้องที่ไม่มีใครอยู่ แต่เรื่องที่คนพูดถึงมากที่สุดก็คือ ห้องพักผู้ป่วยหมายเลข 13 ครับ ตามประวัติของโรงพยาบาล ห้องหมายเลข 13 ถูกปิดตายมานานกว่า 30 ปีแล้วครับ สาเหตุที่ปิดก็เพราะผู้ป่วยคนสุดท้ายที่เคยพักอยู่ในห้องนั้น มีอาการทางจิตเวชที่รุนแรงมาก มีความเชื่อว่าตัวเองถูกปีศาจตามหลอกหลอน และมักจะได้ยินเสียงเรียกจากโลกอื่นอยู่ตลอดเวลา สุดท้ายผู้ป่วยคนนั้นก็เสียชีวิตอย่างปริศนาในห้องนั้นแหละครับ หลังจากนั้นเป็นต้นมา ไม่มีใครกล้าเปิดห้องนั้นอีกเลย พยาบาลหรือเจ้าหน้าที่ก็จะพยายามหลีกเลี่ยงการเดินผ่านหน้าห้องนั้นในเวลากลางคืน เพราะมีข่าวลือว่าได้ยินเสียงกระซิบแปลกๆ หรือเห็นเงาคนอยู่ในห้องนั้น ทั้งๆที่ล็อกประตูสนิท แต่แล้วด้วยความที่โรงพยาบาลมีผู้ป่วยล้นเตียงครับ ทางผู้อำนวยการก็เลยตัดสินใจว่าจำเป็นต้องเปิดห้องพักผู้ป่วยที่ไม่ได้ใช้งาน เพื่อรองรับผู้ป่วยใหม่ และห้องที่ถูกเลือกก็คือ ห้องพักผู้ป่วยหมายเลข 13 นั่นเองครับ ภารกิจในการเตรียมห้องหมายเลข 13 สำหรับผู้ป่วยใหม่ ก็ตกเป็นหน้าที่ของหมอกวิน และพยาบาลกับแม่บ้านอีกคนรวมเป็น 3 คนครับ ตอนแรก หมอกวินก็รู้สึกแปลกๆอยู่บ้างกับชื่อห้อง และเรื่องเล่าต่างๆ แต่ด้วยความที่เป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องผีสางเท่าไหร่ แกก็คิดว่ามันคงเป็นแค่อุบายที่คนเก่าคนแก่เล่าต่อๆกันมา แกก็เลยรับหน้าที่นี้มาโดยไม่ได้คิดอะไรมาก เมื่อหมอกวินได้รับกุญแจห้องหมายเลข 13 มา แกก็รู้สึกถึงความเย็นเยือกที่แผ่ออกมาจากลูกกุญแจอย่างประหลาด ตอนที่ไขประตูเข้าไปในห้อง บรรยากาศข้างในก็ยิ่งวังเวงกว่าที่คิดครับ ห้องค่อนข้างเล็ก มีเตียงเก่าๆตั้งอยู่มุมห้อง ผนังมีรอยขีดข่วนหลายแห่ง ฝุ่นจับหนาเตอะ ราวกับไม่มีใครเข้ามาทำความสะอาดเลยเป็นเวลานาน ทั้ง3คนเริ่มลงมือทำความสะอาดห้องครับ เก็บกวาด เช็ดถู จัดเตียงใหม่ ในระหว่างที่ทำความสะอาด แกก็สังเกตเห็นรอยอย่างหนึ่งที่น่าสนใจครับ บนผนังที่ถูกทาสีทับไว้หลายชั้น ยังคงมีรอยขีดเขียนปริศนา ที่ดูเหมือนเป็นตัวอักษรหรือสัญลักษณ์อะไรบางอย่าง หมอกวินพยายามอ่าน แต่ก็อ่านไม่ออก นอกจากนี้ ใต้เตียงเก่าๆ แกยังพบของใช้ส่วนตัวเก่าๆ เช่น หวีผมผุ ตุ๊กตาผ้าเก่าที่ดูเหมือนจะเป็นของผู้ป่วยคนสุดท้ายที่เคยพักอยู่ในห้องนี้ สิ่งเหล่านี้มันทำให้หมอกวินเริ่มรู้สึกแปลกๆขึ้นมาในใจครับ เรื่องเล่าเกี่ยวกับผู้ป่วยคนนั้นเริ่มผุดขึ้นมาในหัว แกเริ่มคิดว่ารอยเหล่านี้มันอาจจะมีความหมายอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ก็ได้ และแล้วความหลอนในห้องหมายเลข 13 ก็เริ่มต้นขึ้นครับ หลังจากที่หมอกวินทำความสะอาดห้องหมายเลข 13 เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทางโรงพยาบาลก็จัดให้ผู้ป่วยใหม่คนหนึ่ง เข้ามาพักในห้องนี้ครับ เป็นผู้ป่วยชายกลางคน มีอาการวิตกกังวลและนอนไม่หลับ หมอกวินก็เข้าไปตรวจอาการตามปกติ และไม่ได้สังเกตเห็นความผิดปกติอะไรเป็นพิเศษในคืนแรก แต่แล้วในคืนที่2ครับ หมอกวินได้รับแจ้งจากพยาบาลว่า ผู้ป่วยที่พักอยู่ในห้องหมายเลข 13 มีอาการแปลกๆครับ เขาตื่นขึ้นมากลางดึก แล้วบอกว่าได้ยินเสียงกระซิบเบาๆมาจากมุมห้อง เหมือนมีใครกำลังพูดอะไรบางอย่างที่เขาฟังไม่ออก แถมยังเห็นเงาดำๆแวบไปมาที่ปลายเตียงอีกด้วย ตอนแรกหมอกวินก็คิดว่าผู้ป่วยอาจจะมีอาการกำเริบ หรืออาจจะเป็นผลข้างเคียงจากยา แต่เมื่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ผู้ป่วยก็เล่าว่าเสียงกระซิบและเงาที่เห็นนั้น มันสอดคล้องกับสิ่งที่เขาเคยฝันถึงก่อนหน้านี้ ราวกับว่าห้องนี้มันกำลังดึงเอาความกลัวและความกังวลที่อยู่ในจิตใจของเขาออกมา เหตุการณ์ในคืนนั้นทำให้หมอกวินเริ่มกลับมาคิดถึงเรื่องเล่าเกี่ยวกับห้องหมายเลข 13 อีกครั้งครับ แกเริ่มรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญแล้ว หลังจากนั้นไม่นาน ผู้ป่วยที่พักอยู่ในห้องหมายเลข 13 ก็เริ่มมีอาการแปลกๆ มากขึ้นเรื่อยๆ ครับ เขาบอกว่าได้ยินเสียงเรียกชื่อตัวเองเบาๆ ในตอนกลางคืน ทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่ในห้องด้วยเลย เขามักจะรู้สึกเหมือนมีคนจ้องมองอยู่ตลอดเวลา และบางครั้งก็เห็นภาพหลอนเป็นใบหน้าบิดเบี้ยวที่ปรากฏขึ้น แล้วก็หายไปอย่างรวดเร็ว สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือ อาการเหล่านี้มันคล้ายคลึงกับอาการหลงผิดของผู้ป่วยคนสุดท้าย ที่เคยพักอยู่ในห้องนี้อย่างมากครับ หญิงสาวที่เชื่อว่าตัวเองถูกปีศาจตามหลอกหลอน และได้ยินเสียงเรียกจากโลกอื่น หมอกวินเริ่มสับสนครับ แกพยายามอธิบายอาการเหล่านี้ด้วยหลักการทางจิตเวช แต่ในใจลึกๆ แกก็เริ่มสงสัยว่ามันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มากกว่านั้น แกตัดสินใจที่จะสืบค้นเรื่องราวของผู้ป่วยคนสุดท้ายที่เคยพักอยู่ในห้องหมายเลข 13 อย่างละเอียดอีกครั้ง แกไปขอดูแฟ้มประวัติผู้ป่วยเก่าๆ สอบถามข้อมูลจากพยาบาลและเจ้าหน้าที่ที่เคยทำงานในยุคนั้น แกได้รู้ว่าผู้ป่วยหญิงคนนั้นมีชื่อว่า เอมี่ เอมี่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลด้วยอาการหวาดระแวงอย่างรุนแรง เธอเชื่อว่ามีปีศาจตามติดเธอมา และพยายามจะลากเธอลงไปในโลกแห่งความมืดมิด เธอเล่าว่าได้ยินเสียงกระซิบที่น่ากลัว และเห็นเงาปีศาจที่คอยจ้องมองเธออยู่ตลอดเวลา สิ่งที่ทำให้หมอกวินขนลุกก็คือ รอยขีดเขียนปริศนาที่แกเคยเห็นบนผนังห้อง 13 นั้น เมื่อนำมาเปรียบเทียบกับภาพวาดที่เอมี่เคยวาดไว้ในระหว่างการรักษา กลับพบว่ามันเป็นสัญลักษณ์เดียวกัน หมอกวินเริ่มไม่แน่ใจแล้วครับ ว่าสิ่งที่ผู้ป่วยใหม่และเอมี่เคยเจอ มันเป็นแค่อาการหลงผิดทางจิตเวชจริง ๆ หรือมันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ยังคงอยู่ในห้องหมายเลข 13 และส่งผลกระทบต่อผู้ที่เข้ามาพักอาศัย หรืออาจจะเป็นพลังทางจิตที่เข้มข้นของเอมี่ยังคงวนเวียนอยู่ในห้องนั้น และปลุกเร้าความกลัวในจิตใจของผู้ป่วยคนอื่น ๆ ในขณะที่หมอกวินกำลังสับสนและหาคำตอบอยู่ ตัวหมอกวินเองก็เริ่มเจอเรื่องแปลกๆในห้องหมายเลข 13 เหมือนกันครับ หลังจากที่หมอกวินเริ่มสงสัยในสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องหมายเลข 13 มากขึ้นเรื่อยๆ แกก็ตัดสินใจที่จะเฝ้าห้องนั้นในเวลากลางคืนครับ แกแอบเข้าไปนั่งซุ่มอยู่ในห้องสังเกตการณ์ที่อยู่ตรงข้าม เพื่อจับตาดูว่ามีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นบ้าง ในคืนนั้นเองครับ หมอกวินก็ได้เจอสิ่งที่แกแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง ในช่วงกลางดึก ขณะที่ผู้ป่วยในห้อง 13 กำลังหลับอยู่ หมอกวินก็สังเกตเห็นเงาดำๆเคลื่อนไหวอยู่ในมุมห้องครับ มันไม่ใช่เงาของผู้ป่วย และมันก็ไม่ได้เกิดจากแสงไฟภายนอก มันเป็นเงาที่ทึบแสง และดูเหมือนจะมีรูปร่างคล้ายกับร่างคนยืนอยู่ครับ หมอกวินใจเต้นแรง แกพยายามเพ่งมองให้ชัดเจนขึ้น แต่เงาดำนั้นก็ค่อยๆเลือนหายไปอย่างไร้ร่องรอย หลังจากนั้นเป็นต้นมา หมอกวินก็เริ่มได้ยินเสียงกระซิบเบาๆในห้องทำงานของตัวเองในเวลากลางคืน บางครั้งมันก็เหมือนจะเรียกชื่อแกเบาๆจนแกขนลุกซู่ แกเริ่มฝันร้ายถึงใบหน้าบิดเบี้ยวที่ผู้ป่วยเคยเห็นบ่อยขึ้นเรื่อยๆ จนแกเริ่มแยกไม่ออกว่าอะไรคือความจริง และอะไรคือสิ่งที่จิตใต้สำนึกของแกปรุงแต่งขึ้นมาเอง แกเริ่มมีอาการคล้ายกับเอมี่มากขึ้นเรื่อยๆครับ แกเริ่มหวาดระแวง รู้สึกเหมือนมีใครจ้องมองอยู่ตลอดเวลา และได้ยินเสียงแปลกๆที่ไม่มีใครได้ยิน ในที่สุด ด้วยความอยากรู้และความหวาดกลัวที่ประดังเข้ามา หมอกวินจึงตัดสินใจที่จะค้นหาความจริงเบื้องหลังเรื่องราวของเอมี่และห้องหมายเลข 13 อย่างถึงที่สุด แกกลับไปรื้อค้นแฟ้มประวัติผู้ป่วยเก่าๆอีกครั้ง คราวนี้แกไม่ได้มองแค่ประวัติของเอมี่เท่านั้น แต่แกมองหาประวัติของผู้ป่วยคนอื่นๆที่เคยพักอยู่ในห้องหมายเลข 13 ก่อนหน้าเอมี่ด้วย และสิ่งที่แกค้นพบมันน่าตกใจมากๆครับ แกพบว่าผู้ป่วยทุกคนที่เคยพักอยู่ในห้องหมายเลข 13
มีอาการที่คล้ายคลึงกันอย่างน่าประหลาด ทุกคนล้วนมีความเชื่อว่าถูกบางสิ่งบางอย่างตามหลอกหลอน ได้ยินเสียงกระซิบ เห็นเงา และรู้สึกหวาดกลัวอย่างไม่มีสาเหตุ และที่น่าขนลุกที่สุดคือ ทุกคนที่เคยพักอยู่ในห้องนั้น เสียชีวิตในโรงพยาบาลด้วยสาเหตุที่แตกต่างกันออกไป แต่ทุกการเสียชีวิตล้วนมีความผิดปกติซ่อนอยู่ หมอกวินเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมด และในที่สุดแกก็ค้นพบไดอารี่ลับของเอมี่ที่ถูกซ่อนไว้อย่างดีในซอกหลืบของห้องหมายเลข 13 เมื่อแกเปิดอ่านไดอารี่นั้น สิ่งที่อยู่ข้างในก็ทำให้แกถึงกับช็อกจนเข่าแทบทรุด ในไดอารี่เอมี่ได้บันทึกเรื่องราวที่น่าเหลือเชื่อเอาไว้ เธอไม่ได้เป็นโรคหลงผิดอย่างที่ทุกคนคิด เธอเห็นปีศาจและได้ยินเสียงเรียกนั้นจริง ๆ และเธอได้บันทึกวิธีส่งมันกลับไปไว้ในไดอารี่อย่างละเอียด เธอเชื่อว่าปีศาจตนนี้ถูกผูกติดอยู่กับห้องหมายเลข 13 และมันกำลังรอคอยที่จะสิงสู่ผู้ที่อ่อนแอที่สุดที่เข้ามาในห้องนั้น ไดอารี่นั้นไม่ได้เขียนด้วยลายมือของเอมี่ทั้งหมด มีบางหน้าที่เขียนด้วยลายมือที่แตกต่างกันออกไป และลายมือนั้นได้ระบุว่าเป็นลายมือของพยาบาลที่เคยดูแลเอมี่ในยุคนั้น พยาบาลที่ทุกคนบอกว่าเป็นคนใจดีและดูแลผู้ป่วยอย่างดี ในหน้าสุดท้ายของไดอารี่ที่เขียนด้วยลายมือของพยาบาล มีข้อความที่น่าสะพรึงกลัวเขียนเอาไว้ว่า เอมี่อ่อนแอเกินไป เธอไม่สามารถควบคุมมันได้ แต่ฉันจะลองดู ฉันจะใช้พลังของฉันผูกมันไว้กับห้องนี้ตลอดไป และสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นก็คือ หมอกวินจำได้ว่าพยาบาลคนนั้นเสียชีวิตอย่างกระทันหันในห้องหมายเลข 13 หลังจากที่เอมี่เสียชีวิตได้ไม่นาน หมอกวินถึงกับเข่าทรุด แกเข้าใจทุกอย่างแล้ว เอมี่ไม่ได้ป่วยทางจิต เธอเห็นปีศาจจริง ๆ และพยาบาลคนนั้นพยายามที่จะควบคุมปีศาจตนนั้นด้วยพลังของตัวเอง และสุดท้ายก็ถูกปีศาจตนนั้นเล่นงานจนเสียชีวิต ห้องพักผู้ป่วยหมายเลข 13 ไม่ได้มีผีของคนตายสิงอยู่ แต่มันถูกผูกไว้กับปีศาจร้ายที่รอคอยเหยื่อรายใหม่ และตอนนี้หมอกวินที่เริ่มมีอาการเหมือนกับผู้ป่วยที่เคยอยู่ในห้องนั้นกำลังตกอยู่ในอันตราย ปีศาจร้ายตนนั้นกำลังจ้องมองเขาอยู่ รอคอยที่จะเข้าสิงสู่จิตใจที่กำลังอ่อนแอของเขา แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นครับทุกคน หลังจากที่หมอกวินค้นพบไดอารี่และรู้ว่าตัวเองกำลังตกอยู่ในอันตราย แกพยายามจะออกจากโรงพยาบาล แต่แกก็รู้สึกเหมือนถูกอะไรบางอย่างดึงรั้งไว้ แกพยายามวิ่งหนี แต่โรงพยาบาลก็เหมือนจะเป็นเขาวงกตที่ไม่มีทางออก หมอกวินวิ่งไปตามทางเดินที่ดูคุ้นตา แต่กลับไปโผล่ที่เดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ ราวกับกำลังหัวเราะเยาะเย้ยแก และเงาของปีศาจก็ปรากฏขึ้นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ตรงหน้าแก จนในที่สุดหมอกวินก็วิ่งมาถึงห้องห้องหนึ่งครับ เป็นห้องที่ดูมืดมิดและเก่าแก่กว่าห้องอื่นๆ แกพยายามจะเปิดประตู แต่ประตูถูกล็อกไว้ หมอกวินถูกประตูเรียกหาคนช่วยสุดเสียง แต่ก็ไม่มีใครได้ยิน ในขณะที่แกกำลังสิ้นหวัง จู่ๆประตูก็เปิดออกเองอย่างช้าๆ หมอกวินค่อยๆก้าวเข้าไปในห้องนั้นครับ ห้องนั้นมืดมากจนแทบมองไม่เห็นอะไร แต่แกก็สัมผัสได้ถึงกลิ่นอับชื้นและความเย็นเยือกที่แผ่ออกมา แกพยายามควานหาสวิตช์ไฟ แล้วเมื่อมือแกไปโดนสวิตช์ไฟ แล้วเปิดมันขึ้นมา สิ่งที่หมอกวินเห็นในห้องนั้นทำให้แกถึงกับกรีดร้องออกมาสุดเสียง ภาพตรงหน้าคือเตียงผู้ป่วยเก่าๆตัวหนึ่ง และบนเตียงนั้นมีร่างของชายหนุ่มคนหนึ่งนอนอยู่ ชายหนุ่มคนนั้นผอมโซ ใบหน้าซีดเซียว ดวงตาเม่อลอย และกำลังมองมาที่หมอกวินด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความว่างเปล่า และชายหนุ่มคนนั้น ก็คือตัวหมอกวินเองนั่นเองครับทุกคน ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิดครับทุกคน หมอกวินคนที่เราฟังเรื่องราวมาตั้งแต่ต้น ไม่ได้เป็นจิตแพทย์ที่กำลังตามหาความจริงเลยครับ แท้ที่จริงแล้ว หมอกวินคือผู้ป่วยคนปัจจุบันที่นอนอยู่ในห้องพักผู้ป่วยหมายเลข 13 นั่นเอง เรื่องราวทั้งหมดที่หมอกวินเห็น ทั้งเสียงกระซิบ เงาดำ ไดอารี่ลับ ปีศาจ หรือแม้แต่เรื่องราวของเอมี่และพยาบาล ทั้งหมดนั้นคืออาการหลงผิดและภาพหลอนที่เกิดจากอาการป่วยทางจิตเวชของเขาเอง สิ่งที่เขาคิดว่าเขาเป็นจิตแพทย์ที่กำลังสืบสวนความจริง นั่นคือสิ่งที่จิตใต้สำนึกของเขาปรุงแต่งขึ้นมาเพื่อปกป้องตัวเองจากความจริงอันโหดร้ายว่า เขาเองก็เป็นผู้ป่วยคนหนึ่งที่อยู่ในห้องต้องฉาบนั้นมานานแล้ว และห้องที่หมอกวินวิ่งมาเจอตัวเองนั้น นั่นคือกระจกบานใหญ่ที่สะท้อนภาพของเขาเองที่นอนอยู่ในห้องต้องฉาบนั่นเอง เสียงหวีดร้องเมื่อกี้ที่หมอกวินได้ยิน แท้ที่จริงแล้ว คือเสียงกรีดร้องของตัวเขาเอง ที่เพิ่งตื่นจากฝันร้ายอันยาวนานและได้เห็นความจริงที่น่ากลัวที่สุด คุณผู้ชมครับ ใครจะไปคิดว่าเรื่องหลอนๆที่เราฟังมาทั้งหมด มันคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในหัวของตัวละครหลักคนนั้นเอง บางครั้งความน่ากลัวที่แท้จริงไม่ได้มาจากผีสางเทวดา แต่มาจากจิตใจของเราเองครับสำหรับวันนี้ผม The Ghoster ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านหลับฝันดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคน กลับมาเจอกับผมอีกแล้ว The Ghoster วันนี้ผมมีเรื่องหลอนๆมาเล่าให้ฟังครับ เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอาชีพที่ต้องอยู่กับความร้อน และเปลวไฟอย่างนักดับเพลิง ฟังดูน่าตื่นเต้นใช่ไหมล่ะครับ แต่วันนี้มันจะไม่ได้แค่ตื่นเต้น แต่มันจะหลอนจนคุณต้องเปิดไฟนอนครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นกับพี่คนหนึ่งครับ ชื่อพี่ไม้ พี่ไม้เป็นนักดับเพลิงหนุ่มไฟแรงมากครับ แกทำงานเก่ง เป็นคนทุ่มเทให้กับงานมากๆ เรียกว่ามีพรสวรรค์เรื่องการดับเพลิงเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าไฟแรงแค่ไหน พี่ไม้ก็ไม่เคยกลัว ลุยได้หมด แต่แล้วชีวิตนักดับเพลิงของพี่ไม้ก็เปลี่ยนไปตลอดกาลครับ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณปีกว่าๆที่แล้วครับ มีเหตุเพลิงไหม้ครั้งใหญ่ที่โกดังเก็บของเก่าแห่งหนึ่งในจังหวัดสกลนครนี่แหละครับ ตอนนั้นไฟไหม้หนักมาก เปลวไฟลุกโชนจนเห็นได้จากระยะไกล ควันดำทะมึนเต็มท้องฟ้า หน่วยดับเพลิงหลายทีม ระดมกำลังกันเข้าไปดับเพลิงอย่างเต็มที่ พี่ไหมกับทีมของแกก็เป็นหนึ่งในทีมที่เข้าไปปฏิบัติหน้าที่ครับ ตอนนั้นสถานการณ์มันโกลาหลมาก เปลวไฟลุกไหม้รุนแรง จนโครงสร้างโกดังเริ่มทรุดตัวลงมา เพื่อนร่วมทีมของพี่ไม้หลายคนติดอยู่ในนั้น แกพยายามช่วยกันอย่างเต็มที่ แต่สุดท้าย เพื่อนนักดับเพลิงหลายคนก็เสียชีวิตในกองเพลิงนั้นครับ เป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนใจ และฝังลึกในใจของพี่ไม้มากๆครับ หลังจากเหตุการณ์นั้นพี่ไม้ก็ยังคงทำหน้าที่นักดับเพลิงต่อไปครับ แต่แกเริ่มเปลี่ยนไป แกจะดูเหม่อลอยเป็นบางครั้ง และที่สำคัญที่สุดคือ พี่ไม้เริ่มเห็นอะไรบางอย่างที่ผิดปกติ หลังจากเหตุการณ์เพลิงไหม้โกดังครั้งนั้นครับ ทุกครั้งที่พี่ไม้ออกไปดับเพลิง ไม่ว่าไฟไหม้เล็กน้อยแค่ไหน หรือไฟไหม้ใหญ่แค่ไหนก็ตาม พี่ไม้จะเห็นเปลวไฟที่มีสีแตกต่างไปจากปกติครับ มันไม่ใช่เปลวไฟสีอมแดงแบบที่เราเห็นกันทั่วไป แต่มันเป็นเปลวไฟสีแดงฉานเหมือนเลือดเลยครับ แดงจัด แดงจนน่ากลัว บางครั้งก็แดงเข้มจนเกือบดำ ราวกับเลือดที่กำลังลุกไหม้
ตอนแรกพี่ไม้ก็คิดว่าตัวเองตาฝาดครับ หรืออาจจะยังช็อกกับเหตุการณ์ครั้งนั้นอยู่ แต่ไม่ว่าพี่ไม้จะขยี้ตาเท่าไหร่ มองกี่ครั้งก็เปลวไฟสีเลือดนั้นก็ยังคงปรากฏให้เห็นชัดเจนอยู่ตรงหน้าแกเสมอ พี่ไม้เคยพยายามเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนร่วมงานฟังครับ แต่ทุกคนก็มองว่าแกคงจะเครียด หรือไม่ก็อาจจะภาวะเครียดหลังผ่านเหตุการณ์สะเทือนใจ บางคนก็บอกว่าแกคงยังหลอนจากภาพที่เห็นเพื่อนตายในกองไฟอยู่ แต่ไม่มีใครเชื่อเลยครับ ว่าเปลวไฟสีเลือดที่พี่ไม้เห็นมันมีอยู่จริง เพราะไม่มีใครมองเห็นมันนอกจากพี่ไม้คนเดียว ยิ่งพี่ไม้พยายามเมินเฉยกับมันมากเท่าไหร่ เปลวไฟสีเลือดนั้นก็ดูเหมือนจะตามหลอกหลอนแกมากขึ้นเรื่อยๆครับ มันจะปรากฏขึ้นทุกครั้งที่แกอยู่ใกล้เปลวไฟ ไม่ว่าจะเป็นไฟไหม้เล็กน้อยแค่ไหน หรือไฟที่กำลังโหมกระหน่ำ และบางครั้งมันก็ดูเหมือนจะขยับ เหมือนมันกำลังจะสื่อสารอะไรบางอย่างกับพี่ไม้ สื่อสารสิ่งที่ไม่มีใครเข้าใจนอกจากมันและพี่ไม้ ความหวาดกลัวเริ่มกัดกินหัวใจของพี่ไม้ครับ แกเริ่มนอนไม่หลับ ฝันร้ายถึงเปลวไฟสีเลือดนั้นบ่อยขึ้นเรื่อยๆ แกเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่ภาพหลอน แต่มีอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเปลวไฟสีเลือดนั้น บางอย่างที่น่ากลัว และเกี่ยวข้องกับเหตุเพลิงไหม้โกดังเก่าที่เพื่อนของแกเสียชีวิตยังไง ความหลอนจากเปลวไฟสีเลือดมันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนพี่ไม้ทนไม่ไหวแล้วครับ แกตัดสินใจจะต้องหาคำตอบให้ได้ ว่าเปลวไฟสีเลือดที่แกเห็นมันคืออะไรกันแน่ และมันเกี่ยวข้องกับเหตุเพลิงไหม้โกดังเก่าที่เพื่อนของแกเสียชีวิตยังไง พี่ไม้เริ่มสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับเหตุเพลิงไหม้โกดังเก่าครั้งนั้นอีกครั้งครับ แกรื้อค้นรายงานเก่าๆ หาข้อมูลจากแหล่งต่างๆ แกพบว่ามีบางอย่างที่มันไม่ชอบมาพากลครับ รายงานสาเหตุเพลิงไหม้ดูเหมือนจะไม่สมบูรณ์ มีจุดที่ขัดแย้งกันอยู่หลายจุด และที่น่าตกใจคือ มีพยานบางคนที่เห็นเหตุการณ์ในวันนั้น หายตัวไปอย่างลึกลับหลังเพลิงสงบ ยิ่งสืบไปลึกเท่าไหร่ พี่ไม้ก็ยิ่งรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างที่ถูกปิดบังซ่อนเร้นไว้ และที่น่าสงสัยที่สุดคือ เพื่อนร่วมงานที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนั้น ทุกคนดูจะแปลกไปครับ พวกเขาดูเหมือนจะพยายามหลีกเลี่ยงการพูดถึงเรื่องโกดังเก่าครั้งนั้น หรือบางคนก็มีท่าทีพิรุธเมื่อพี่ไม้เอ่ยถึงเรื่องนี้ ความหวาดระแวงเริ่มเข้าครอบงำพี่ไม้ครับ แกรู้สึกเหมือนกำลังถูกจับตามองตลอดเวลา เหมือนมีใครบางคนกำลังพยายามขัดขวางการสืบหาความจริงของแก และในขณะเดียวกัน เปลวไฟสีเลือดนั้นก็ยิ่งโหมกระหน่ำในสายตาของพี่ไม้มากขึ้นเรื่อยๆครับ มันไม่ได้แค่ปรากฏให้เห็นในกองเพลิงเท่านั้น แต่บางครั้งมันก็เหมือนจะแผดเผาทุกอย่างที่อยู่รอบตัวแก จนเกือบจะบดบังเปลวไฟจริงไปหมดทำให้แกแทบจะมองไม่เห็นอะไรเลย นอกจากเปลวไฟสีเลือดที่น่าสะพรึงกลัวนั้น พี่ไม้เริ่มสงสัยว่า เปลวไฟสีเลือดนี้อาจจะเป็นวิญญาณของเพื่อนๆที่ตายในกองเพลิงกำลังจะพยายามบอกอะไรแก
หรือไม่ก็อาจจะเป็นคำสาปอะไรบางอย่างที่ตามหลอกหลอนแกอยู่ แกต้องรีบหาความจริงให้ได้ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปครับ พี่ไม้ใช้เวลาหลายเดือนในการสืบค้นอย่างลับๆ แกแทบจะนอนไม่ได้ กินไม่ได้ หมกมุ่นอยู่กับการหาคำตอบของเปลวไฟสีเลือดและปริศนาของโกดังเก่า ในที่สุด พี่ไม้ก็สืบจนพบความจริงอันน่าตกใจ เกี่ยวกับเหตุเพลิงไหม้โกดังเก่าครั้งนั้นครับ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันเป็นการวางเพลิงครับ คนร้ายจงใจวางเพลิงเพื่อเผาทำลายหลักฐานบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในโกดัง ซึ่งเกี่ยวข้องกับธุรกิจมืดบางอย่างที่ผิดกฎหมาย และที่ทำให้พี่ไม้ช็อกยิ่งกว่านั้นคือ คนที่อยู่เบื้องหลังการวางเพลิง ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยครับ แต่เป็นหัวหน้าทีมดับเพลิงของเขาเองครับ ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิดครับ หัวหน้าทีมดับเพลิงที่พี่ไม้เคารพและไว้ใจ แอบรับเงินจากเจ้าของโกดังเพื่อเผาทำลายหลักฐาน แต่เหตุการณ์กลับบานปลายจนควบคุมไม่ได้ เปลวไฟลุกลามอย่างรวดเร็ว เกินกว่าที่คาดไว้ทำให้เพื่อนร่วมทีมของพี่ไม้ต้องเสียชีวิตในกองเพลิงนั้นครับ หัวหน้าทีมรู้เรื่องนี้ดี และพยายามปกปิดความจริงมาตลอด เขาเป็นคนบิดเบือนรายงานเพลิงไหม้ และเป็นคนจัดการเก็บพยานที่อาจจะพูดความจริง พี่ไม้รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มลงมาครับ แกไม่คิดเลยว่าคนที่แกเชื่อใจจะเป็นฆาตกรที่ฆ่าเพื่อนร่วมงานของแกเอง แต่สิ่งที่หักมุมและน่าสะพรึงกลัวกว่านั้นคือ เปลวไฟสีเลือดที่พี่ไม้เห็นมาตลอด ไม่ใช่ผีหรือวิญญาณใด ๆ เลยครับ มันเป็นเรื่องทางการแพทย์ล้วนๆครับ หลังจากที่พี่ไม้ค้นพบความจริงเกี่ยวกับหัวหน้าทีม แกก็เริ่มนึกย้อนถึงอาการของตัวเองที่เริ่มสายตาพร่ามัวลงเรื่อยๆ พี่ไม้จึงไปหาหมอเฉพาะทางครับ ปรากฏว่าเปลวไฟสีเลือดที่พี่ไม้เห็นมาตลอดแท้ที่จริงแล้วคือ ภาพสะท้อนจากกระจกตาของเขาเองครับ วันเกิดเหตุเพลิงไหม้โกดังนั้นครับ มีสารเคมีบางอย่างที่ถูกเก็บไว้ในโกดัง ซึ่งมันรั่วไหลออกมาในระหว่างที่ไฟไหม้ พี่ไม้กับเพื่อนๆที่เข้าไปดับเพลิง สูดดมไอระเหยของสารเคมีนั้นเข้าไปโดยไม่รู้ตัว สารเคมีนั้นมันร้ายกาจมากครับ มันค่อยๆ กัดกร่อนดวงตาของพี่ไม้อย่างช้าๆ ทำให้เซลล์ประสาทตาของแกเสียหาย และมันได้เปลี่ยนการมองเห็นของพี่ไม้ไปโดยทั้งสิ้น อาการนี้จะทำให้ดวงตาของพี่ไม้ค่อยๆ มองเห็นทุกอย่างเป็นสีแดงเข้มเหมือนเลือดเลยครับ และจะลุกลามทำให้เขาตาบอดสนิทในที่สุด เปลวไฟสีเลือดที่พี่ไม้เห็นมาตลอด ไม่ใช่สัญญาณจากผีสางเทวดา แต่เป็นสัญญาณเตือนจากร่างกายของเขาเองครับ ว่าเขากำลังจะสูญเสียการมองเห็นไปตลอดกาล และสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือ หัวหน้าทีมรู้เรื่องนี้ดีครับ เขารู้ว่าสารเคมีนั้นส่งผลต่อดวงตาของนักดับเพลิงทุกคนที่เข้าไปในโกดังวันนั้น และเขารู้ว่าพี่ไม้กำลังจะตาบอดในไม่ช้า นั่นเป็นสาเหตุที่หัวหน้าพยายามเร่งปิดคดี และพยายามกำจัดพี่ไม้เพื่อปิดปากเรื่องทั้งหมด ก่อนที่พี่ไม้จะตาบอดสนิท แล้วไม่สามารถระบุตัวคนร้ายหรือให้การเป็นพยานได้อย่างชัดเจน พี่ไม้อยู่ในภาวะที่ทั้งช็อกและหวาดกลัวครับ เขาไม่เหลือเวลามากนักก่อนที่ดวงตาของเขาจะมืดดับไป เขาต้องเร่งเปิดโปงความจริง และจับกุมหัวหน้าทีมให้ได้ก่อนที่เขาจะกลายเป็นคนตาบอดที่ไม่สามารถมองเห็นโลกได้อีกต่อไปครับ เรื่องราวของพี่ไม้จบลงด้วยการที่แกตัดสินใจรวบรวมพยานหลักฐานเท่าที่ทำได้ ทั้งที่แกเคยสืบมา และสิ่งที่แกจำได้จากภาพของเปลวไฟสีเลือดที่ยังคงตามหลอกหลอนอยู่ในดวงตา แกต้องรีบมากครับ เพราะสายตาแกแย่ลงทุกวัน สุดท้ายพี่ไม้รวบรวมพยานหลักฐานและไปแจ้งความกับตำรวจที่ไว้ใจคนหนึ่ง ตำรวจนายนั้นช่วยสืบต่อจนสามารถจับกุมหัวหน้าทีม และเจ้าของโกดังมาดำเนินคดีได้สำเร็จ ทุกคนต้องรับโทษตามกฎหมาย ส่วนพี่ไม้ถึงแม้ว่าแกจะต้องเผชิญหน้ากับการสูญเสียการมองเห็นไปบางส่วน แต่แกก็ภูมิใจที่ได้เปิดโปงความจริง และทวงคืนความยุติธรรมให้กับเพื่อนๆที่เสียชีวิตไปครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องเปลวไฟสีเลือดในวันนี้ หลอนจนขนลุกใช่ไหมครับ บางทีสิ่งที่คิดว่าเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติ อาจจะมีคำอธิบายที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นซ่อนอยู่ก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ผม TheGhoster ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องหลอนๆครั้งหน้า สวัสดีครับ